บริษัทธรรมธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่กลุ่มสมาชิกชาวนาและเกษตรกร ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐาน และนำหลักการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีแบบกสิกรรมธรรมชาติมาใช้ รวมถึงเปิดโอกาสหารายได้ให้สมาชิกในเครือ ด้วยการทำหน้าที่กระจายสินค้าผ่านช่องทางที่หลากหลาย ทั้งโมเดิร์นเทรด การขายตรงผ่านช่องทางออนไลน์ การเปิดตลาดนัดธรรมชาติ รถขายกับข้าว และร้านอาหารยักษ์กับโจร
เราเป็นเจ้าของโรงสีตั้งแต่ปี 45 ผ่านไป 6 ปีเนี่ยเราเห็นการขึ้นลงของราคาข้าว 3 ปีดีหนหนึ่งแล้วเราก็เห็นเลยว่าทุกครั้งที่ขึ้นและทุกครั้งที่ลงเราสามารถปรับตัวได้แต่คนที่ไม่เคยปรับตัวได้เลย คือชาวนา จุดเริ่มต้นของบริษัทนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2556 เป็นปีที่ผมได้พบอาจารย์ยักษ์กับอาจารย์โจรจันไดเจอปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลยอ่ะองค์ความรู้ของอาจารย์ทั้งสองท่านที่ใช้คำว่าศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยน่าจะมาทำให้เรากลับไปช่วยเหลือชาวนาอีกครั้งหนึ่ง เราเคยช่วยเหลือชาวนามาแล้วตอนปี 2551 ช่วยชาวนาแบบคนรวยอะวันนั้นปี 51 เนาะวันนี้ปี 64 เชื่อไหมครับว่าการช่วยเหลือชาวนาแบบคนรวย 13 ปีที่ผ่านมา เขาก็ยังทำเหมือนกันเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นรับจำนำข้าวหรือประกันรายได้มันคือเอาตัวเลขเอาราคาเป็นที่ตั้งคือใช้เงินเป็นตัวแก้ปัญหา มันเป็นประสบการณ์ตรงเลยว่าการช่วยเหลือชาวนาแบบคนรวยไม่มีทางยั่งยืนเพราะถ้ายั่งยืนแปลว่าเมื่อเราจ่ายชาวนาจบเมื่อปี 51 วันนี้ชาวนาต้องหมดหนี้หมดสินวันนี้ชาวนาต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นแต่วันนี้มันไม่ใช่ชาวนาหนี้สินเพิ่มขึ้นสุขภาพแย่ลงแปลว่ายั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนแต่การช่วยเหลือชาวนาแบบคนจนเนี่ยใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาใช้คุณธรรมในการแก้ปัญหาคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดของการดำรงชีวิตของมนุษย์ เราไม่รู้จักอาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรมาก่อนหรอกเพราะว่าเราอยู่ในซีกของโรงสีข้าวซีกของธุรกิจแต่วันแรกที่นั่งกินข้าวด้วยกันกับอาจารย์ยักษ์เนี่ยผมท้าทายอาจารย์ยักษ์ก่อนเลยว่าข้าวอินทรีย์หรือเกษตรอินทรีย์ที่อาจารย์ยักษ์เผยแพร่ความรู้อยู่เนี่ยไม่มีทางสำเร็จได้หรอกชาวนาทั้งประเทศไม่เอาด้วยกับอาจารย์หรอกถ้าชาวนาเขาเลิกทำนาเคมีแล้วรอบต่อไปทำนาแบบไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยแล้วผลผลิตต่อไร่ลดลงต้องใช้เวลา2ปี3ปีบางคน5ปีผลผลิตต่อไร่ถึงจะกลับมาเท่าเดิมอาจารย์แน่จริงอาจารย์ทำดิว่ารอบต่อไปเนี่ยผลผลิตต่อไร่เท่าเดิมเลยโดยไม่ใช้สารเคมีสักแต่อย่างเดียวเนี่ยอาจารย์แน่จริงอาจารย์ทำได้ไหมถ้าอาจารย์ทำได้นะชาวนาทั่วประเทศก็ถึงจะเอาด้วยจนสุดท้ายอาจารย์ยักษ์ก็ชี้กลับมาว่า คุณทำนาไม่เป็นมาพิสูจน์เรื่องนี้กันโดยการที่ไปเอาชาวนามาให้อาจารย์สอนก็เลยทดลองโดยการขนชาวนาจากเชียงใหม่ลงมาฝึกอบรมกับอาจารย์ยักษ์ปี56ผ่านไป4เดือนเราไปวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินจาก3จาก4ขยับขึ้นมาเป็น6เป็น 6.5 เลยทำให้เห็นชัดเลยว่าดินมันเปลี่ยนจากกรดเป็นเกือบกลางได้งั้นผลผลิตต่อไร่มันไม่ได้ลดลงต้นทุนเนี่ยกลับลดลงนั้นมันก็เลยเป็นตัวอย่างความสำเร็จชาวนาก็เลยเริ่มมั่นใจจาก1ไร่ก็ขยายเต็มพื้นที่นาตัวเองมี10ไร่มี3ไร่มี5ไร่จนขยายพื้นที่นามาทั้งหมดวันนี้ถึง900ไร่ทำข้าวธรรมชาติสำเร็จแล้วเราก็มาขายเป็นข้าวกล้องสันปะตองสำเร็จเราไปเปลี่ยนแปลงชาวนาให้เลิกปลูกข้าวอย่างเดียวให้ปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างบนหัวคะนาและบนโคกหนองนาด้วยแล้วเราก็รับซื้อผลผลิตที่เป็นทั้งผักใบผักผลผลไม้มาทำตลาดนัดธรรมชาติที่ฐานธรรมพระราม9ทำรถพุ่มพวงของทำธุรกิจแล้ววันนี้ก็ทำร้านอาหารยักษ์กระโจนอีกด้วยงั้นมันเป็นรูปเป็นร่างมาตั้งแต่ปีแรกที่เราทำงานมาโดยตลอดเฮ้ยถ้าเราสามารถเอาองค์ความรู้ของทั้งอาจารย์ยักษ์ของทั้งอาจารย์โจรที่เรียกว่าศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาผนวกผสมกันได้แล้วไปเผยแพร่ผู้คน ฝึกอบรมคนฝึกอบรมชาวนาฝึกอบรมคนปลูกให้เข้าใจทฤษฎีบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงของอาจารย์ยักษ์ได้เนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ ถ้าพูดถึงคำว่าพอเพียงเนี่ยผมเนี่ยบอกกับอาจารย์ยักษ์เลยอาจารย์ครับผมเนี่ยไม่อินกับคำว่าพอเพียงออกจะดูหมิ่นดูแคลนคำว่าพอเพียงเสียด้วยซ้ำเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าป้ายคำว่าหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมันมีเต็มทั้งประเทศเลยแต่มันไม่มีความพอเพียงอยู่จริงข้างหลังป้ายเพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมฟังอาจารย์ยักษ์บรรยายจบเพียงแค่ชั่วโมงแรกเกี่ยวกับทฤษฎีบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงเนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยเราอยากพิสูจน์ทฤษฎีบันได9ขั้นนี้มากเลยว่าถ้าเราสามารถทำทฤษฎีบันได9ขั้นนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงสมบูรณ์ด้วยนะมีทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพน่าจะทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นได้แน่นอนนี่คือโจทย์ของผมเลยโจทย์ผมเนี่ยชัดเจนและง่ายมากก็คือเอาทฤษฎีบันได9ขั้นเนี่ยมาเป็นแผนที่ในการนำทาง เราจะทำอย่างไรให้เกิดความพอเพียงขั้นพื้นฐานที่เราเรียกว่า4พอทำอย่างไรให้เกษตรกรหรือคนปลูกเนี่ยมีความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นเกิดขึ้นให้ได้หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของเราในฐานะพ่อค้าจะทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราเข้าใจมากขึ้นเลยว่าอ๋อความพอเพียงเนี่ยมันเกิดขึ้นที่กระดุมเม็ดแรกทางความคิด ถ้าเรา มีความอยาก ไม่รู้จักพอมันไม่มีทางหรอกที่จะทำธุรกิจหรือใช้ชีวิตบนหลักความคิดว่าพอเพียงได้จุดแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องรู้ว่าคำว่าพออยู่ที่ตรงไหนของคุณเองหรือของบริษัทคุณเอง ถ้าทุกธุรกิจไม่ได้ทำเกษตรล่ะมันจะทำความพอได้อย่างไรผมก็พูดง่ายๆเลยว่าถ้าใครไม่ได้ทำเกษตรไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารคุณจะทำอย่างไรให้คนพอกินคุณจะทำอย่างไรให้คนพอใช้คุณจะทำอย่างไรให้คนพออยู่และพอร่มเย็นได้ทุกธุรกิจต้องรู้จักคำว่าพอก่อนว่าพอของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่ามันจะต้องมีคำว่าราคาที่เป็นธรรมควบคู่หรือคำว่าคุณธรรมเนี่ยควบคู่มาด้วย สิ่งที่พูดง่ายเนี่ยแต่คนก็รู้สึกว่า มันไม่ง่ายนะก็คือการเอาธรรมไปนำธุรกิจนี่แหละ หลายคนจะบอกว่าธรรมกับธุรกิจมันไม่มีทางไปด้วยกันได้มันจะเป็นไปได้ยังไงที่คุณจะเอาธรรมมานำธุรกิจเรามั่นใจว่า เราสามารถทำได้ สิ่งที่ทำง่ายที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรให้มันเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องราคาราคาที่เป็นธรรมมันจะเกิดกำไรที่สมควรจะได้รับตามธรรมถ้าคุณตั้งราคาที่เป็นธรรมหมายความว่าคุณขายในราคาที่เป็นธรรม คุณซื้อในราคาที่เป็นธรรมคุณมีค่าใช้จ่ายในราคาที่เป็นธรรมคุณก็จะมีกำไรที่สมควรจะได้รับตามธรรมเมื่อใจคุณเป็นธรรม คุณก็รวยแล้ว คำว่ารวยของแต่ละคนจะไปวัดกันที่ร้อยล้านพันล้านผมว่าอันนั้นเป็นรวยจอมปลอมรวยจริงๆเนี่ยมันรวยที่ความสุขในใจแต่มันต้องพิสูจน์กันและทำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็จะพิสูจน์ให้ดู เราก็รู้สึกดีใจมากๆที่คนเห็นคุณค่าสิ่งที่พวกเราทำกันมา แล้วก็มันไม่ง่ายอ่ะที่คนจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้การที่ ศศินมอบรางวัลนี้ให้เราก็เห็นว่าศศินคงเห็นความตั้งใจจริงของเราในการที่เราจะทำธุรกิจเพื่อสังคมเพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจพอเพียง